โอ้ยวันนี้เหนื่อยจริงๆเลย
ลุงซินเนียผู้หญิงซินเนียเพื่อใจ
ลุง
เย้
อะไรของพวกเองเนี่ยพูดยังไม่ถูกเลยซินเจียยู่อีซินเนี่ยโอ้ยใช่
จินเจียอู้หยีจินเจียกัวใจโอ้อะไรไม่รู้ลุงเออพูดพูดไปเถอะลุงมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ผมไม่ จริงเลยลุง
ไม่มีหรอกอังเปาให้พวกเองอ่ะ
โอ้ลุง
โอ้ยค่าขนมค่า
ขอกุญแจรถก็ได้นะลุง
โอ้ยไม่เอาไม่เอา แล้วพวกเอง
มรดกตกทอดโรงแรมให้หนูนะลุง
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ แล้วพวกเองมาทำอะไรกันเนี่ยวันหยุดแทนที่จะไปทำอะไรมันมีประโยชน์
มาเซอร์ไพรส์ลุงไง
โอ้โห ไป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 เดี๋ยวพาไปเที่ยววันตรุษจีน
เอ้ยแจ๋ว
โอ้ยจัดของเสร็จแหม ของนี่เยอะจริงๆเนี่ยต้องหัวหมูนี่แพงมากเลย ต้องเก็บรักษาดี
โอ้ไม่ไป
เออแป๊บนึง จะเรียกอะไรนักหนาวะ อะไร
ลุงทุก ทุกอยู่ไหนอะลุง
ไม่รู้หาแถวๆนั้นนั่นแหละ โอ้ยไอ้ต้าเอ็งหาเจอหรือยัง
ตรงไหนอะลุงผมไม่เจอ
โอ้ยมันก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละเอ็งนี่ใช้ไม่ได้เรื่องเลยไอ้ต้าเอ้ย
หมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยหาออกไปข้างนอกก่อนโอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมหัวหมูหายไปไหนอะไม่ใช่หัวหมูดิ
เฮ้ยลุงลุงเกิดอะไรขึ้นนะลุง
หมูทั้งตัวเลยนี่ลุงซื้อมาต้องห้าพันกว่าบาทหมูเกรดเอมันจะหายไปไหนได้วะ พวกเองเอาไปกันใช่หรือไม่
ผมไม่ได้เอาไปลุง
ไอ้ต้า แล้วมันจะหายไปไหนได้ ฮะ
ลุงมันหายไปได้ยังไงลุง
ลุง
หนูยังไม่ได้กินเลยนะลุง
ลุงก็ออกตังค์คนเดียวลุงไม่ได้ขอตังค์พวกเองเลยสักบาทตัวละต้องห้าร้อยเฮ้ยห้าพันกว่าบาทแต่มันหายไปได้ยังไง ไอ้ต้า แกใช่ไหม
อะไรลุง
ลุงอุตส่าห์
ไม่ใช่ลุง
เลี้ยงดูปูเสือเองอย่างดีแต่เองกลับมาทรยศข้าอย่างนี้งั้นเหรอ
อะไรลุงก็ตอนที่ลุงวางหมูอะผมก็เรียกลุงแล้วผมไปอยู่แต่ข้างในอาจจะเป็นมีนก็ได้
ไอ้บีน ข้าอุตส่าห์สอนให้เองเป็นคนดีลูกเลี้ยงดูเองอย่างดีสอนให้เองเป็นคนดีแต่เองกลับมาเป็นคนเลวอย่างนี้งั้นเหรอจอมขโมย
ลุงหนูไปเข้าห้องน้ำนะลุง
แล้วใครจะเป็นคนขโมยไปไม่เองก็ไอ้ต้า หืมพวกเอง
ลุงก็ดมกลิ่นหมูสิ
อือหือ ไอ้มีน อืมงั้นดมของไอ้ตามั่ง อือหือ เหมือนกินหมาเน่าแถวไหนก็ไม่รู้เลย ข้าว
ลุงอะ
อุ้ยลุงแรงมากลุงทำไมลุงพูดอย่างนี้อ่ะ
ข้าอุตส่าห์เลี้ยงดูพวกเองมาเป็นคนดี
ทำไมพูดอย่างนี้ลุง
ให้เป็นคนดีแต่พวกเองก็มาทำตัวแบบนี้ ไป ข้าทนไม่ไหวแล้วหมูตัวละห้าพันกว่าบาทข้ายอมไม่ได้ ใครต้องเป็นคนเอาไปซ่อนหรือแอบกินแน่ๆ แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีกล้องวงจรปิดซะด้วยสิ
ไม่ใช่
เฮ้ยมันมีปะวะ ทนไม่
ลุงต้องแจ้งความแล้วแหละ
โอ้โหแจ้งความเพราะหมูหาย
เหรอ
ได้ลุงมันราคาหลักพันเลยนะลุงอาจจะแจ้งความก็ได้
โอ้จริงด้วย ไป
ผมว่าป่านนี้นะ
เอง โอ้ยกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนโอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยพวกเองนี่นะ
เอ้ย
แค่หมูพวกเองยังดูแลกันไม่ได้ โอ้ยมาถึงสถานีตำรวจแล้ว
เออลุงความจริงไม่ใช่ขนาดนั้นก็ได้นะ
ทำไมมันต้องทำขนาดนี้แหละหมูตัวละเกือบห้าพันเสียดายตังค์ ไป
เฮ้ยลุงได้ยิงมั้ยผมจะเข้าน้ำก่อน
เองก็ไปเข้าสิข้าต้องรับรู้ทุกเรื่องเลยหรือไง โอ้ยไปไปไป
เออลุงไปห้างก่อนได้ไหมลุงไปห้างได้ไหม
จะไปทำไมล่ะ
หนูอยาก
ของที่บ้านก็เต็มแล้ว
กินไอติมกระทานหาหน้าหนูเป็นโรคชอบกินไอติม
อยากกินไอติมเหรอ
ได้นะลุงนะนะลุงนะ
ไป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 
เย้
ไปไปข้ามถนนก่อน ข้ามตรงนี้แม่งเลย โอ้ยเองนี่นะตรงนานไม่กินมากินตอนนี้ เอาพ่อค้าไม่อยู่เดี๋ยวลุงสแกนจ่ายไปแล้วกันอ่ะไปหยิบจะกินไหนกิน สแกนจ่ายก่อนเอาไม่ใช่หนูอ่ะตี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 ติวตีตีติวตีตีตีติว เสร็จละ ไป จะไปกินอะไรอีกไหมล่ะ
ไปลุง เอ่อ ไปกินอีกอ่ะลุง
จะกินอะไรอีกอะ
หนูอยากกินเบอร์เกอร์อ่ะลุง
โอ้โหต้องไก่เองนี่นะ บอกให้กินข้าวลงแต่อยู่บ้านไม่ยอมกิน ไป
ก็ตอนนั้นไม่หิวอ่ะลุง
โอ้ย ไป
นี่แหละเข้าตรงนี้แหละลุง
ไป ไอ้นี่ ให้กินข้าวที่บ้านก็ไม่กินจะกินร้านไหนที่ห้างหรือที่ร้าน
ที่นี่ลุง
ที่นี่แล้วมันที่ไหนวะ
นี่ไงลุง
ตรงไหน เอ็งจะไปกิน
เซเว่นนะลุง
เอ็งจะไปซื้อทำไมมันไม่มีเบอร์เกอร์
ก็ไม่เป็นไรไงลุงหนูเปลี่ยนลุงอยากกินพิซซ่ามากกว่าลุง
โอ้ย เอ็งจ่ายตังค์เองแล้วกัน โตแล้วไม่ใช่หรือ
ลุงจ่ายมาให้หนูหน่อยหนูไม่มีตังค์
โอ้ยเนาะ
คุณลุงครับ คุณลุงครับผมคิดว่าคุณลุง
อะไร
เฮ้ยลุง
เออ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เขาขอตบหน้าลุง
ตรงนะ
เอาเอาเอา
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ยัง ยังยังไม่ว่าตรุษจีน
อะไรของคุณเนี่ยมาปั่นป่วนอะไรเนี่ยโอ้โห
ไปไปไปหนูหนูว่าหนูอิ่มแล้ว
มาสแกนจ่ายตุ๊ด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  ไปเมื่อกี้ใครวะเพื่อนเองเหรอ
ไหนนะลุง
เออไม่รู้ จะกินอะไรอีกไหมล่ะ
น่ากินแล้วลุงอิ่มแล้วเดี๋ยวอ้วน
ไป
เดี๋ยวอ้วนรู้เดี๋ยวฟุตฟิตนะลุงไปไปไป
ข้ามถนน เดี๋ยวต้องไปแจ้งความละ ต้องหาความจริงให้ได้ไปขออันนั้น
ลุงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
มันต้องขนาดนั้น นี่
ขนาดนี้ทำไม
เอ้ย
ขนาดเล็กไม่ได้เหรอลุง
ลุงว่า อืมลุงว่าอยู่อยากเข้าห้องน้ำอ่ะ ไปกลับบ้านกลับบ้านก่อน
เคลุงจัดไป
เอ้ยไม่ต้องละ
ทำไมลุงไม่เอารถอ่ะลุง
ลุงว่าลุงอันนี้เลยไปแจ้งความให้ทีเดียวให้มันจบๆเลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลุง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 
อะไร
เดี๋ยวไปเข้าน้ำกันดีกว่า
อ้าวไป เอ็งนี่มันวุ่นวายจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย ไปไป
โอ้ยพ่อครูจะ ทำเหรอครับผม
โอ้ยคุณตำรวจรอไปก่อนคุณตำรวจตอนนี้ยังไม่มีบท คุณตำรวจ
เฮ้ยลุงลุงหนูว่าไปแจ้งความเลยก็ได้นะลุงแล้วแต่ลุงเลย
ไป
ลุงไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้หนูอยากกลับบ้านแล้วเหรอลุง
โอ้ยอ่ะ อยากเข้าห้องน้ำอ่ะไปกลับห้องน้ำ
หนูอยากกลับบ้าน
ไป สงสารตำรวจว่ะ <laughs> สงสารตำรวจว่ะ ตอนนี้ตำรวจยังไม่ค่อยมีบท ไปไปไป ชักช้าเองเนี่ยมีเลยเอาไปไหนแล้ววะ มาเร็วๆ
มาเสร็จ ลาลาลา
ไปห้องน้ำ มันมีห้องน้ำปะวะ อยู่มา
ไม่รู้ต้องทำเป็นเข้าๆตรงแถวแถวนี้ไปก่อน
ฮะไปไปไป ตู้ดุง ลิฟต์ถึงชั้นแล้วค่ะ
Nope.
เสร็จยัง
แต่แล้วลุงไป
เอาไปแจ้งความ อะไรของเองนี่มันวุ่นวายจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย ต้องแจ้งความเอา
ลุงอ่ะ
อะไร
หนูอยากกลับบ้านแล้วลุงจะแจ้งความทำไม
ก็ต้องให้มันรู้พิสูจน์ไปเลย หนูจะเอาให้มันหนักๆเลยไอ้คนที่ขโมยหัวหมูของลุงไปไม่ใช่แค่หัวนะเป็นตัวเลย ไอ้นี่นี่มันเป็นใครกันแน่เนี่ยฮะ กล้าขโมยไปได้
ลุงลืมเอามาหรือเปล่า
ไม่ลุง
ลุง
ของเส้นไหว้แท้ๆมันยังขโมยไปได้
ไปไปไปลุงเนี่ยถึงหน้าสอนอแล้วลุงจะอยู่ทำไมไปไปไป
ตู้นี้
ลุง
สวัสดีครับ ดูเหมือนว่าตำรวจจะยังยุ่งอยู่นะไป มานั่งรอ นั่งได้ปะวะโอ้แย่งที่นั่งลุงอีก
ต้องลุงแย่งหนูทำไม
เอาก็โอ้ยเอ็งแย่งลุงก่อน ลุงจะเอาให้มันหนักๆไปเลยไอ้คนที่ขโมยอะไรของลุงไปเนี่ยของเส้นไหว้แท้ๆมันยังขโมยได้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
อืม
เออสวัสดีครับ
อ้าวอ้าวสวัสดี พอดีว่าลุงจะมาแจ้งความนะ
เออ โอ้เนี่ยครับ
เรื่องลุงอ่ะโดนขโมยหมูที่จะไปเส้นไหว้อ่ะขโมยทั้งตัวเลยคุณตำรวจพอจะมีกล้องวงจรปิดแถวๆโบสถ์ไหมครับ
โอ้ไม่มีหรอครับ ผมน่าจะไม่มีนะครับผม
คุณตำรวจคุณตำรวจต้องบอกว่ามีครับมีครับสิ
ไม่มีครับผม
มันก็ต้องให้มันมีมันก็เนื้อเรื่องมันกำหนดว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วอะ
อ่ามีก็ได้ครับมีก็ได้
อ่ะ ไปคุณตำรวจ
เขามีก็ตัวหนึ่งซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้อยู่นะครับ
เออใช่ใช่ใช่อ่ะแล้วคุณตำรวจก็หยิบ iPad ขึ้นมานะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะซูมเข้าไปนะว่ามันเป็นยังไง iPad ออกมาไอ้มีนมา
ขอบคุณครับผม
หยิบ iPad ออกมาหยิบ iPad หยิบ iPad อ่ะมาเรามาดูกันเถอะว่าเรื่องน่ะมันเป็นยังไงอยู่เฉยๆดิวิ
คือ
จะถ่าย อยู่เฉยๆได้ไหม
คุณ
ไอ้มีน แกเป็นคนขโมยไปงั้นเหรอ
ลุงอะไรไม่ใช่หนูนะลุง
ทรงผมมันคือแกเลย
ลุงรู้ได้ไงไม่ใช่หนูนะลุง
ฉันว่าแล้วมีกลิ่นหมูอยู่ในปากแกแกเป็นคนขโมยไปใช่ไหม
ไม่ใช่ลุง
อะไรขึ้นลุง
ไอ้นี่แหละเป็นคนขโมยหมูไป
เกิดอะไรขึ้นลุง มี
ไม่ใช่หนูนะลุง
แกนั่นแหละมีนแกอย่ามาใส่แกอย่าเอ้ยไม่ใช่ใส่ร้ายนี่แกอย่ามาอ้างได้ไหม
เออหนูไม่รู้ลุง
ไอ้มี
ไม่
นเพราะแกคนเดียวทำให้ทุกคนไม่ได้กินหัวหมู ไอ้มี
ครับ
น